บางคนก็เซาเมื่อยบางคนก็เฮ็ดต่อเนาะ คนดกๆแม่เนาะเรียนแถวกันใส่เลยเนาะคือสิคัก <laughs> เสียยาขึ้นหูทุกคน คนหลายๆตีหน้ากระดานขึ้นไปนะเฮ็ดแล้วบัดเดียวเลยแหละเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้ที่ว่าบ่เฮ็ดขึ้นมาที่ไฮ่เขาเจ้าแล้วเนาะฝนก็ ตกทุกคนตกแห้งเนาะเราบ่เทค ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวบ่เทคเขาไป กินข้าวบุดหนึ่งเด้อทุกคนเนาะเดี๋ยวจักหน่อยบ่เทคจะขึ้นไปหาเขาเจ้าอยู่ที่ ไฮ่เทิงพุ่นเนาะเพราะว่าเขาเจ้าขึ้นไปเทิงพุ่นหมดละเดี๋ยวบ่เทคจะตามเขาเจ้าขึ้นไปเนาะ โอเคเดี๋ยวบ่เทคกินข้าวบุดเดียวเด้อทุกคนเด้อ เอาข้ออาศัย เที่ยงเพิ่นบุดหนึ่งเนาะ นี่ เที่ยงเพิ่นก็จะประมาณนี้ทุกคน เพิ่นเมื่อกี้ที่เพิ่นกินข้าวอยู่นี่แหละเนาะแต่ว่าเพิ่นขึ้นไปเทิงละ ฉะนั้นบ่เฮกจะตามขึ้นไปเนาะ ไปให้กินข้าวผู้เดียวทุกคนของกินก็คือนี่เปงซีนกับข้าวเหนียวเนาะ เดี๋ยวไปให้กินข้าวผู้เดียวเด้อทุกคน เราจะเดินทางขึ้นไปหาเพิ่นอยู่เทิงพุ่นเนาะ หาไปเบิ่งเขาเจ้าเสียหญ้าเนาะทุกคน ฝนก็ยังเศร้า <laughs> ฝนก็ยังตกอยู่นะทุกคนเศร้าเมื่อกี้นี้บึดหนึ่งแล้วก็ตกมาอีกละเนาะ นี่ อู้เขาเจ้างามเลยทุกคน เขากำลังงามงามหนึ่งเลย เขาเจ้ากินข้าวอิ่มแล้วเขาเจ้าบ่เศร้าเลยทุกคนเขาเจ้าขึ้นมาเฮิงพี่เลยเนาะ สงสัยจะเสียหญ้าตากฝนเลยเนาะ ถ้าตัวจริงที่ว่าบ่เฮกเบิ่งอยู่นี่ก็คือว่าบ่เห็น หญ้าทุกคนเนาะแบบ ก็แป้นดีแหละทุกคนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาจะไป เฮ็ดหยังเนาะ เขาจะไปเบิ่งเนาะทุกคน ขึ้นไปหาคนอยู่เทิงพู้น สาวเบิ่งอยู่นี่ก็คือว่าบ่เห็นหญ้าเห็นหยังแหละทุกคน อึบ นี่ อู้เขาเจ้า อยู่เทิงพู้นเนาะ <laughs> เขาเจ้าใส่แบบเอาผ้าปกลังไปเลยทุกคน พู้น อยู่เทิงพู้นละ เขาจะตามขึ้นไปนะพุ่นเขาเจ้าอยู่เทิงพู้นทุกคน เริ่มเห็นเขาเจ้าแล้ว <laughs> โอ้ ย่างขึ้นภูมาก็เมื่อยแล้วทุกคน โอ้ยสมวยไปหนึ่งทุกคน โอ้ความกว้างเนาะคุณ ไปพูน เขาก็กำลังออกกำลังงามทุกคน โอเค เดี๋ยวมาทางนี้ก็ จะมีล่ายางเนาะให้เขาเจ้าอยู่ใกล้ๆกันนี้ก็จะมีสวนเผือก เนาะ มีเผือกมี ข้าวไฮเนาะ แล้วก็ บางเจ้าก็กำลังคุ้นเคี้ยวซับบักเดือยทุกคนคือดัง ที่เคยเล่าให้ฟังผ่านๆมาอะไรเนาะวิดีโอผ่านมานี่เนาะ นี่ โอ้ <laughs> งามเนาะเขาให้เจ้าเนี่ยทุกคน โอ้ย กำลังขึ้นงามงามหนึ่ง สูงขึ้นไปสักไซทุกคน เนาะมึงแม่ <laughs> หนทางเมื่อกี้นี่บอกเฮกอยู่ลุมพูนเนาะหนทางก็อยู่ลุมพูน แต่ว่าเขาขึ้นมานี่มาขึ้นมาให้คนนี้สูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ <sighs> ฝนเริ่มเซาไปได้แล้วทุกคน เนาะแต่ก็ยังตก เป็นเม็ดเป็นเม็ดลงมาอยู่เนาะ เมื่อยละเมื่อยแล้ว ปีนี้ฝนดีทุกคนเนาะปีกายนี้ ระยะนี้ก็ เริ่มสิแรงเราเลยเนาะแบบมันฝนทิ้งช่วงนะทุกคน เห็นแต่เขาเจ้าปีกายนี้มัน มีแตะดวงมาเจาะเนาะ แต่ว่าปีนี้ฝนดีดี โอ้ขึ้นมาแห้วถึงสัมผัส หญ้าไล่อยู่ทุกคนเนาะสมมติคนมาเสียหญ้าเลยเนาะพี่ แค่นี้หญ้าหกอยู่เนาะ พี่ เมื่อยแล้ว สบายดี <laughs> เสียยาเขาเด้อ โอ้ เขาอย่างต้นน้อยๆอยู่เสียไว้เนาะ <laughs> ว่าทุกคนเห็นจะได้สิขึ้นไปหาคนใดไปเดี๋ยวสั่นจัง หาซีรัดไปทางนี้พี่ไปเบิ่งเขาเจ้าเสียยาเนาะ จักหน่อยลงมาลุ่มพี่บ่ จักหน่อยลงมาเสียพี่บ่ ลงเนาะ จักหน่อยเพิ่นลงมาท่านทุกคนนางท้าอยู่นี่บ่ <laughs> โอ้ก็หกอยู่มาห่างเฮิงเฮียหญ้าหกอยู่ทุกคน อยู่แถวๆลุ่มจังหวัดแป้น นี่ เราท้าอยู่นี่บ่ทุกคน <laughs> ขึ้นไปทางยางทางหมื่นเนาะ นี่ อยู่บ้านกองเชียงเด้อทุกคนนะ เขาเจ้างามแล้ว ขึ้นไปโดนไป เดี๋ยวบริหาขึ้นไปเนาะ ว่าบ่อนี้มันจะมาเกิดอยู่ในไร่เพราะว่าฝนตกแล้วมันเซาะเอาคุ้มเขาแต่ละคุ้มออกมานำนะทุกคนเนาะมัน โฮมกันอยู่นี่มันก็ขึ้นมากันไร่หนึ่งพี่ ฝนตกมันไล่เซาะ คุ้มมันลงมานะเนาะมันมาหิมอยู่นี้แล้วมันก็เลยขึ้นอย่างนั้นทุกคน นี่ โอ้ แถวนี้ให้หกได้แถวนี้เนาะ มืดมือเลยฝนตกมือนี้นะทุกคน เศร้าไปเป็นบางเทื่อแล้วก็ตกมาคือเก่า นี่อันที่ว่าบ่เฮกว่ามันไปฮ้อกันอยู่นะทุกคน เห็นบ่คุ้มบางคุ้มมันว่างเปล่าเนาะเพราะว่าน้ำมันไล่มานี้ แล้วมันก็ไปยุดอยู่บนอาหารเขาก็ค้างอยู่หันแล้วมันก็ออกอยู่หันทุกคน เนาะ โอ้ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนี่ มีตัวทากบ่ มีตัวทากบ่ ใครแด้ <laughs> ตัวทากนะทุกคน ตัวทากตัวที่ว่าคล้ายๆปิ่งนะ มันมักมาจับเฮาแล้วก็ดูดเลือดเฮานะ ไปย่านเนาะ ต้องได้ห้ามเขาเจ้าก่อน <laughs> มันเป็นปลาซื้นเนาะ ตัวทากมันมักอยู่เนาะ โอ้บริเวณเทิงนี่เขาจะเสียแล้วล่ะเนาะ อย่างแต่แถวลุมนี้ เสาแล้วฝนเนาะทุกคน อู้เฮ็ดอีหยังอันนี้ ดอกบักใหญ่หนึ่ง เฮ็ดเบื่อบ่ เฮ้ยทุกคน โอ้บ่เบื่อทุกคนเฮ็ดปวกเนาะ เฮ็ดปวกทุกคนนี่ เฮ็ดปวกหรือเฮ็ดคนนี่แหละมันมีแมงไม้กินแสดงว่ากินได้เลยทุกคน ออกที่นี่ดอกหนึ่งเนาะ งามงามงาม งามกว่าหมู่เนาะอยู่แถวนี้ให้ลังนี้เนาะ ใส่ก้นหมูได้เนาะ บ้านอื่นยังซักบ่แล้วเถอะ บ้านกองเทียงเสียยาเขาแล้วทุกคน <laughs> เนาะ โอ้แล้วไวแล้วไว ว่าฝนก็บ่ยานเลยเนาะเจ้าน่ะเนาะ <laughs> เอาอันนั้นใส่ลังแล้วก็ขึ้นมาเลยทุกคนนี่เห็นบ่เห็นเลี้ยวเห็นอยู่พุ่นเขาจะกินข้าวอิ่มแล้วออกเที่ยงเลย คัก
เปิดต้องคายไปคายพวกแอร์ได้
โอ้แถวนั้นบ่มีหญ้าก็ยังเสียให้มันอยู่ บ่มีเขาก็ได้ <laughs>
เฮียมันฮอต นี่แหละได้
โอ้ นี่ทุกคน เสียหญ้าเขาเนาะ ฮะ เฮ็ดเวียกถ่ายรูป นี่ทุกคน
ไปโละแนวนี้ก็ซื้อเหล้ามาโอ้
โอ้ยเราให้บ่กินบ่ดีเราอ่ะ <laughs> นี่ทุกคนเสียหญ้ากันอยู่พุ่นน่ะ ขายหุบแอร์ <laughs> ถ่ายท่งไปหอมพวกมันใส่ยังฮะน่ะ ใส่หญ้า ใส่เห็ด
ย่างนี่แหละ
อ๋อ
จำความ
โอ้เสียหญ้าขึ้นภู แถวนี้ จุเจ้าซีดยาใส่เผือกเลยเนาะ ใช่ได้เผือก อือ โอ้เผือกนี่แสดงว่ามันออกขี้เกาปีกายนี่ซื่อ โอ้
พี่ไก่มาได้เลยเพื่อนนี่ มันเมามัน
บักไล่ๆเนาะเผือกไงเนาะมันออกปีกายเนาะ ใช่ได้ลกไปปลูกเนาะ ตัวนี้บ่แม่นว่าเขาจะปลูกเผือกทุกคนเผือกมันขึ้นหัวเกาปีกายนี่นะแล้วแบบมันเป็นนอนมันเป็นห้ำน้อยๆฮะนะ เนาะแล้วมันขึ้นเราเขาจะบ่เอาแล้วปีนี้ทุกคนเพิ่นเลยขายหญ้าปลูกบักเดือยนะ ก็คิดว่าเขาจะขายหญ้าให้เผือกสิเด้เนาะเพราะว่าเผือกขึ้นบักหลายๆนึงอยู่นี่ บางคนก็เซาเมื่อยบางคนก็เฮ็ดต่อ คนดกๆแม่เนาะเรียนแถวกันใส่เลยเนาะคือสิคัก <laughs> เสียยาขึ้นหูทุกคน แวกน้อยๆสั้นๆได้บ่เอายาวได้ บ่เน้นยาวเนาะเพราะว่าขึ้นภูนะทุกคน อันนั้นนี่แล้วเราลงไปลุมมันบ่หรือบ่แม่นบ่เสียลงลุมติบ่เสีย ลงลุมเดี๋ยวนี้ติ <laughs>
ภาพนี่นะ ขึ้นลงขึ้นเลย
เนาะ
เดี๋ยวยานี่ทำมันลงลุ่มนี่โอ้หักโอ้
<laughs> โอ้ โอ้แสดงว่าซอสน้าแล้วทุกคนกำลังที่ลงไปเอาลุมพุ่นไม้เนาะนี่ ย่างลงไปกันละ บางบ้านอย่างใส่อยู่ได้แห้วสมะมีใส่อย่างซักกันอยู่ แล้วไว้ไม่แต่กองเทียงสลาเนาะ ผู้เลิน ผู้เลินก็แล้วมาแล้ว
แล้วของหมู่
<coughs>
ใส่เป็นแล้วเนี่ยผมได้กินแล้วบ้านของคุณ
ปีนี้คักอยู่ปีนี้ฝนดี ปีกายนี้ เดือนนี้แล้วมันแรงได้เนาะแล้วเฮ็ดให้โตนั้นมันย้อนหักเข้าหัน ปีนี้ฝนดี ทิศนี้หมดทิศทิศหน้าหมดทิศนี้ตกตลอดเลยนะ
บ้านเฮานี่เดือนหนึงเฮาซักหมดบ้านนี่บ่พอ ประมาณสบายมือนี่ก็แล้วหมดเลย เอามือกัน
จนไงไปล่าคนเนาะให้ล่างหนึ่งเนาะ มือเดียวแล้วมือเดียวแล้ว
ยัง
<laughs>
แต่มักเดือยนี่กำลังเตรียมปลูกนี่แหละ
โอ้
เอานี่
บักเดือนยังบ่ได้ซักเลยเนาะ
อันนี้ซักแหละ
โอ้
ยังอยู่ลุ่มพุ่นแคมน้ำพุดพุ่นยัง
เตรียมตัวลงไปลุมปะเนี่ย เอาละตามเพิ่นขึ้นมาเลยคนสุดท้ายเพิ่นก็เลยอีลงไปลุมอยู่เนาะ งามไล่งามไล่เขาเนี่ย
นี่ของเฮา
ล่างนั้นพูดวะ
บน มุงทางสิตัง
งามก้อนนั่นก็ได้ เขี้ยวหุ่มแล้วเด่นนะ
สองปี
มันบ่มีบอลสิทางแล้ววะเนาะได้เฮ็ดบอลเก่านี่แหละเดี๋ยวนี้ เหยียบเข้าเหยียบเข้าเหยียบเข้าถ้าบ่เหยียบได้แล้วเนาะแน่นอนครับ เสียยะ ท่อนยะ
เป็นผักอันนี้เป็น ตองอันนี้ก็เงินบอมเป็นจ้างลงมา
<laughs> ลงไปลุมมาแล้วทุกคน ไอ้ตามไปเนาะเราไปลงไปลุมเพิ่น สิลงไปจะได้บัดนี้เฮา เอ๊บเอ้ย โอ้ยสั่นให้ ไปทางใดไปทางใด หกไว้คักแล้ววันเนาะทุกคน สมพอเขาจะมาเสียให้มันเนี่ย เสียบ่ทันนี่ เขาบ่งามเลยหญ้างามกว่าแล้วอะ อึบ นี่ โอ้ผักกูดนี่งามจังเนาะ กินบ่ได้ละติ อึบ กินแล้วค่อยก็เอามา <laughs> เขาไปกินอยู่ในเฮี้ยงอะไรฝนตก <laughs> อึบ เริ่มหน้าใหม่ ขึ้นไปแล้วก็ลงมาขึ้นไปก็ลงมาต่างจากซักเขาโดนซักเขาแล้วเป็นซักขึ้นซักลงซักขึ้นซักลงเนาะ นี่ 2 4 6 8 10 10ล่อง นี่ตัวน้อยๆแน่นอนคักเราเนาะ โอ้ <laughs> คนหลายๆตีหน้ากระดานขึ้นไปนะเห็นแล้วบัดเดียวเลยเลยเนาะ แต่มวนได้ทุกคน <laughs>
สิ่งท้ายยังอ้างไงจิ
ฝนตกกระบยานนะเอาผ้ายางใส่ล่างแล้วกันทุกคนใส่ไปเลยตกมันโลดจีวาเลยนะ <laughs> เสียหญ้าให้มันแดดๆก่อนเนาะค่อยคักเนาะ หญ้ามันค่อยตาย บ่แดดแล้วมันมักฟื้นขึ้นนะ
ตายบ่พอ
ชื่อบ่เราอ่ะ <laughs> นี่ มันก็จะขึ้นไปประมาณเฮิงหมดแหละทุกคนเนาะ เจอกันวิดีโอต่อไปเด้อ